มาเก็บน้ำตอนเช้านะครับ ตอนนี้ตีห้านะครับ โอ้โห ขวดนี้นะ ขวดนี้นะ ล้นนะล้นเลยครับ เสียดายมาก น่าจะใส่ขวดใหญ่ไว้เมื่อคืนนะครับ ขวดนี้ล้น โอเค ไปลุ้นขวดต่อไป ขวดต่อไปเป็นยังไงบ้าง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ขวดนี้ก็เกือบเต็ม ขวดใหญ่นี้ อ้าว ขวดใหญ่กลับได้นิดเดียว เป็นเพราะบางกิ่งเนี่ย โอเค นี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่ง โอเค โอ้ยชน มีอีกไหม มีอีกไหม โอเค ตรงนี้ก็ไม่เยอะ เพราะกิ่งเล็ก อันนี้ ไปไหน ไปไหน อันนี้เกือบล้น อ๋อ ไม่ใช่ เกือบเต็ม เกือบเต็ม ไม่ใช่เกือบล้น ถึงตรงนี้ ตัวนี้ก็เกือบเต็ม ถึงตรงนี้ ต่อไป ต่อไป ขวดใหญ่นี้ ลำนี้ ลำนี้ วันก่อนเต็ม วันนี้ก็ขวดใหญ่ก็เกือบครึ่ง ต่อไป ต่อไป อันนี้ อันนี้ก็ไม่ธรรมดา อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ เกือบเต็มเลยเนี่ย เกือบเต็มเหมือนกัน ขนาดกิ่งเล็กนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ เพราะกิ่งเก่า อันนี้ก็กิ่งเก่าได้ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ ไม่เป็นไร เราก็ใส่ด้วยกัน หลายๆอัน ของรวมกันได้ ไปต่อครับ ไปต่อ ตรงไหนบ้างเอ่ย ตรงไหนบ้างเอ่ย อุ้ย อุ้ย ช่วย ช่วย กิ่งนี้ โอ้ เคยได้เยอะ เอามาหลายครั้งแล้ว ได้ไม่เยอะครับวันนี้ ส่วนตัวนี้ก็สม่ำเสมอครับ เกือบทุกวัน อันนี้ก็เกิน อ่ะ ครึ่งหนึ่งพอดี ครึ่งหนึ่งพอดี ยังมีหยดน้ำจากใบไผ่หยดต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ตรงนี้กิ่งสองต้น แต่ว่ามีสามกิ่ง อันนี้ก็ตรงนี้ อันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไร เราไปรวมกันนะครับ ก็ไม่เลวก็อย่างน้อยก็ได้ประมาณสัก ขวดนี้ก็เกือบเต็มนะครับ เกือบเต็มนะ ตรงนี้เช่นกัน ตรงนี้เช่นกัน ตรงนี้ก็ครึ่งขวด โอเค ได้ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไร ครับ เช้านี้ก็ได้น้ำ เอาไปรวมดูก่อนนะครับ ว่าจะได้กี่ขวดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้เพื่อพาสเจอไรซ์เย็นนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะกินสดก็ ก็คงเอาสดนะครับ ต้องถามก่อน มีสดและพาสเจอไรซ์นะครับ พาสเจอไรซ์จะทานง่าย ส่วนสดก็ ก็สดชื่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ติดตามต่อไปนะครับ